สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันที่เก่าครับผม ในช่องบ่าวดาพาเลาะทุ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิพามายามเบ็ดโฟมครับผม ห่างหายกันไปโดน <laughs> กะบ่าวดาก็ติดภารกิจครับผม กะบ่ได้มาหาใส่เบ็ดสู่พี่ที่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็กลับมาคือเก่าครับผม ใส่เบ็ดไว้กับไม้ธรรมชาติ เลาะทงเลาะทาคือเก่าครับพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวไปติดตามยามเบ็ดนะครับ เจ้าทินเพิ่นก็ ทักทายดีครับผม <laughs> ไปครับพี่น้อง ยามเบ็ดกันครับ ใส่เงีย ใส่เดือนไว้เบิ่งนี้เป็นจังไดน้ำก็แห้งบ่มีหม่องสิใส่แล้วพี่น้อง แห้งคักครับผม ฝนก็บ่ตกห้วยหนองคลองบึงโอ้ ไปยามกันครับผม นะเบื้องหลังแรกกันก่อนพี่น้อง โอ้ คือครับหลังแรก เงียบอยู่พี่น้อง ไป ยามหลังต่อไปนะครับผมหมานบ่น้อมื้อนี้ หลังนี้คือทรงแข็งตึงเนาะพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ เห็นบ่เห็นสายโฟมผมบ่ เข่งเปี้ยเลยเดี๋ยวเด้อ ไอ้ตึงเปี้ยเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้หลุดใจพี่น้องปลาควาตัวเป็นไง หลุดจ้อย อ้าว นึกว่ามันกินลึกไม่ได้จับตัวปลาครับว่าหัน โอ้ โอ้ย เสียดายดิพี่น้องเอ้า แต้มแรกก็หลุดมือไปแล้วครับผม แต้มแรกก็หลุดมือครับปลาควาตัวใหญ่เติบไปด้วยพี่น้อง ปุ่นแขนเดี๋ยวมัน แต่เว้นก็เริ่มขึ้นแล้วครับโอ้ขึ้นเร็วครับหน้านี้พี่น้องเอ้ย สวยเร็วครับ มาบางหันหนึ่ง หลังนี้เป็นไดสายเข่งบ่ อึ๊บ เดี๋ยวพี่น้อง ตั้งยากแน่นอนนึงครับผม โอ้ หมื่น หมื่นพี่น้อง บ่ถือครับ หลังนี้ส่งเข่งๆนะพี่น้อง โอ้ ตั้งกล้องกับตั้งยากพี่น้องมันจะหัวสัก ฟังมันสั้นครับ เข่ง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  โอ้ปลาคอพี่น้อง ปลาคอกินจนตายแล้วพี่น้อง จนตายจนเจ็ดหลอนแล้วพี่น้อง เอา ดีกว่าไ่ได้ครับผมโอ้เสียดายตัวหัน เอา ดีกว่าไ่ได้ครับผมเอาแต้มแรกผ่านไป หลังนี้ก็ตึงเปี้ยขึ้นครับพี่น้อง รุ่นกันนะอยู่ปะ โอ้ เมื่อนลอยๆมาพี่น้องเลย มือถือใจครับ เก่งตึกครับพี่น้อง โอ้ หลุดไปแล้วครับ เบ็ดไม่ค่อยดีมันเลย เบ็ดบ่ค่อยดีมันไดครับพี่น้อง เราด่าใส่หลายรอบแล้วมันเริ่มนี่แล้วบ่ถือครับผมรุดไปแล้ว เข่งสุหลังพี่น้อง เข่งเปี้ยสุหลัง เนี่ย โอ้ปลาเข็งไงพี่น้อง โอ้โห โอ้เสียดายแต่มันตายพี่น้อง ถือตะเว้นไปเลยนะ มีแต่ตัวตายอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ครับผมแต้มที่สอง ไปครับผม โอ้ เดี๋ยวปนมาเนาะพี่น้องเอ้ยได้ตัวเป็นตัวนึงกันรุด มึงห้างนกพี่น้อง เป็นห้างนกป่ะครับ โอ้ นกกระจาบ หลายครับครับพี่น้องเต็มต้นไม้เลย ครับผมบรรยากาศยามมื้อเช้า ออกไปหาอยู่หากินครับผมเอา เบิ่งนกแล้วเราก็ลุ่นเบ็นครับผมนี่ ใส่ไปใต้ นี่ละ อีกหมื่นเลยเด้อพี่น้อง บ่มีหยัง บ่ถือครับ พี่น้อง สายตึงเปี้ยเลยครับแต่ละหลัง ใส่ไปตะเวนผุดบ้าง ป่าได้หลุดเบิดพี่น้องใส่ไปตะเวนผุดฮะ ผมว่า นั่นเห็นป่ะ ปลาดุกเหลือเครื่องเดียวครับ โอ้ อียังกินมันครับพี่น้อง เห็นป่ะ ปลาดุกติดมาเหลือเครื่องเดียว <laughs> โอ้ แสดงว่าเจ้าถิ่นโหดเติบครับพี่น้อง เจ้าถิ่นโหดเติบโอ้ เอาเอา โอ้เจ้าถิ่นโหดพี่น้อง ไปกันครับ เจอเจ้าถิ่นโหดๆเนี่ยโอ้จังอยู่พี่น้องสายมัน เข่งเติบเลยครับเบิ่งมันจริงยังอยู่บ่ ตุนกันครับพี่น้อง มันเจ้าถิ่นจัดอีกแล้วบ่ เหลือแต่หัว <laughs> ปลาดุกตัวบักใหญ่เหลือแต่หัว เอ้ยเลยบ่จงมาให้กันลาบอย่างน้อยเนาะ ให้ตึงเปี้ยพี่น้องโอ้ โอ้ บอยู่ซ้ำพี่น้อง โอ้ยหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วพี่น้อง ถึงเปี้ยแต่ว่าบอยู่ นะรุ่นหลังต่อไปกันครับ หลุดเบิดครับพี่น้อง สายเข่งตึงเปี้ยบนทุหลังนี่พี่น้อง ตึงเปี้ยได้หลังนี่ก็ได้ ยังอยู่ปะ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ โอ้ เบิ่งเทิงโคกแล้วพี่น้อง อย่ามันหลุดคือวังหันครับ <laughs> อย่ามันหลุดคือวังหันพี่น้อง วังหันบ่าวดาให้หลุดไปตัวนึงแล้วเสียดายเอา อยู่แล้วครับบาทนี่ โอ้ <coughs> ได้ปลาไปกินง่ายแล้วครับบาทนี้พี่น้อง ครับผม <laughs> ได้ปลาไปกินง่ายแล้วพี่น้อง นี่ พอใส่สวยๆแล้วครับตัวซ้ำกันนี่ละมันหลุดไปที่แรกนะครับโอ้เสียดาย เอา แก้มือได้แล้วครับผม ใส่หลังหนึ่งไว้ได้หนีเบ็ดหายไปแล้วพี่น้อง ผมหายก็หายไป บ่เป็นหยัง ย่านแต่เจ้าทินเหรอพี่พี่น้องครับ เจ้าทินมันมักลากเบ็ดไป มักกินปลาในเบ็ด ปลาคอตัวแรกก็ถือแหน ครับโอ้สวยเติบแล้วบาด ยามเบ็ดไปยามเบ็ดมาเพื่อน สวยเติบแล้วพี่น้อง เห็นว่าใส่ไปเลยแน่นอนบัด บ่อนนี่น้ำตื้นๆนะพี่น้อง มีเสื้อไผ่บ่น้ำตื้นๆ เดี๋ยวผมใส่ไปเลยเนี่ยวะ ลืมเหรอโอ้นี่ มอมอนี่ เป็นเบ็ดอยู่มอมอนี่พี่น้อง ย่างเป็นสไก่เลย นี่ครับ <coughs> โอ้ ดึงไปโอ้ ป่ายังไม่ดึง เบ็ดผมมันก็บ่ค่อยคมพี่น้อง ใส่ดูแล้วครับมันบ่คมเดี๋ยวได้เปลี่ยนใหม่อยู่ พี่น้อง เหลือเบ็ดอยู่สามหลังครับผม เหลืออยู่หลังนี่ มุมนั่นแล้วก็ มุมหนึ่งครับผมไกลๆเอาอย่าเบื้องหลังนี่กันครับผม สามหลังสุดท้ายแล้วครับผม อึบอึบโอ้ คือบ่คือบ่ โอ้ย โอ้ย ว่ามันถือห้ามไป ลอยลอยมาซ้ำ ไปครับผมพี่น้อง พูน หลังหนึ่งพูนพูน ครับ โอ้พี่น้องได้เห็นยอดผักบุ้งมั้ครับพุ่น ผมซูมไปเบิ่ง พุ่นนะยอดผักบุ้ง มันจะแซ่บ โอ้ เห็นได้เก็บได้มันลึกน้ำลึกๆพี่น้อง เอายามเบ็ดกันครับผมนี่ หลังนี้ละ ลองสุดท้าย โอ้ย บ่มียัง บ่ถือครับ จับพี่น้อง มึงเบ็ดหลังสุดท้ายท้ายสุดนะครับบัดนี้ สุดท้ายท้ายสุดเลยครับเบ็ด ใส่ไว้นี่ เป็นยังไงน้อ โอ้ ทรงอยู่เลิกแต่น้อ เอา เดี๋ยวผมจะลงไปเบิ่งพี่น้อง ไป มันมาน้อหลังสุดท้ายนะโอ้ ไป งานแรงๆอยู่พี่น้อง สายงานแรงๆอยู่ โอ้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 เหมือน รองเท้าบูทอันนี้มันเหมือนพี่น้อง หลังสุดท้ายบ่ถือครับผม โอ้ เนี่ยครับผม บรรยากาศกลางทงกลางท่า ทงกลางท่าครับผม กับผลงานกะ เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับผม ผลงานมื้อนี้ ปกติก็ได้หลายตัวอยู่ได้อพี่น้อง แต่ว่า มันหังบ่ปกติ ถือกินไปก็มีครับถือปลาดุกก็ถือกิน ปลาดุกก็ถือกินพี่น้อง โอ้ เหลือปลาตัว ใส่สวยๆอยู่ตัวนึงแหละครับผม พอได้ไปต้ม ต้มง่ายพอดีถ้วยหนึ่งพอดีพอได้สดครับผม เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าถิ่มกันเด้อพี่น้องเอ้ย มันแน่บ่มันแน่ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อครับพี่น้อง คลิปหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังนั่นรอติดตามมันนะครับเด้อ เวลาบ่าวดากะบ่หลายครับผม ครับผมบ่หลายใหญ่ห้าง สำหรับคลิปนี้ก็จะได้อำลาพาจากเด้อพี่น้อง เดี๋ยวติดตามเบื้องคลิปหน้าว่าผมจะพาไปหยังครับผม สำหรับคลิปเมื่อนี้ก็อิเตกาเข้ามาสวัสดีครับ